สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเพื่อนพิมพ์นะคะ วันนี้เพื่อนพิมพ์ชาแนลจะทำอะไรนะคะ วันนี้จะมาทำเป็นยำนะคะ แต่เป็นยำสลัดนี่ค่ะ สลัด สลัดทั่วๆไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ผักสลัดนะคะ ยำสลัดปูเค็มนะจ๊ะนี่ค่ะ ปูเค็มอันนี้เป็นน้ำยำที่เราเตรียมเอาไว้นะคะเพื่อนๆ น้ำยำนี่เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวเพื่อปรุงรสลงไปในนี้เลยนะจ๊ะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย เดี๋ยวเราชิมแล้วเราจะเติมก็ได้นะจ๊ะ อ่ะซีกเดียว ถ้าเราจะเติมก็รอตอนชิมนะจ๊ะไปกันเลยจ้ะเพื่อนๆ ปูเค็มนี่หอมมากๆเลยนะจ๊ะ หอมหอมหอมขออนุญาตคลุกเคล้าเข้ากันก่อนนะ แปลกใหม่นะคะ เพราะว่าอยากทานส้มตำมีปูแต่ไม่มีมะละกอนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าเรามีเครื่องตำส้มตำครบเลย จะสังเกตว่าเพื่อนพิมพ์จะใส่มะกอกด้วยนะคะ ใส่มะกอกด้วย เพราะว่ามะกอกนี่จะเป็นน้ำส้มตำได้อย่างอร่อยอร่อยเป็นอย่างดีเลยเชียวเนาะ ต่างกันตรงที่ว่าเราไม่ตำเนาะ น้ำลายหยดแล้ว ชิมก่อนชิมก่อน แล้วเราก็มานี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ทุกสิ่งอย่าง ใส่รวมลงกันเลย ลงไปในหม้อนี่เลยนะจ๊ะว่าเราจะยำ โอ้โห มีข้าวโพดอ่อนนะคะข้าวโพดอ่อนค่ะบรอกโคลีบรอกโคลีนี่นะคะ เราก็ลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หันกล้องมา <laughs> แล้วก็มีปูอัดด้วยนะคะ ปูอัดบรอกโคลีบรอกโคลีใส่ลงไป แล้วก็มีไส้กรอกรมควันปูอัดค่ะเพื่อนๆปูอัดใส่ลงไปมะเขือเทศนะจ๊ะมะเขือเทศ3ลูก ใส่ลงไปวันนี้จะทานแบบลดน้ำหนักนะคะทุกคนดูสิคะเยอะเยอะเลยจะมีพิเศษของเรานะ อันนี้เหมือนรสชาติส้มตำเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเหมือนส้มตำต่างกันตรงที่ว่าเราทำน้ำสลัดด้วยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นน้ำสลัดไหมจ๊ะนี่แล้วก็ปรุงน้ำสลัดใส่ลงไปเลยนะ น้ำสลัดใส่ลงไปในยำปูดองของเราเนาะ โอ้ยน่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ คราวนี้แหละจะมีรสชาติที่ มีความ หวานหวานหน่อยๆกลมกล่อมมันๆนะ โอ้ยน่าทานจังเลยอ่ะ จะขอชิมก่อนนะ ทานคนเดียวขอชิมเลยได้ไหมคะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยชิมเลยชิมเลยชิม โอ้ยโอ้ยอร่อยมาก <coughs> โอ้ยโอ้ย แซ่บแซ่บซ่าซ่าขอน้ำสลัด ใส่ให้หมดเลยเนาะ จะมีความเปรี้ยว หวาน แล้วก็ออกเผ็ดเผ็ด เผ็ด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 นิดนิด <coughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยสุดยอดสุดยอด เพื่อนๆ ดูหน้าตาสิคะ อ่ะ เราจะเตรียม ใส่จาน จะทานหมดไหมเนี่ยเยอะมากๆเยอะมากๆอะไรดีอะไรดีเยอะมากๆ คลุกเคล้าเข้ากัน มะนาวพอแล้วนะคะไม่ต้องเติมแล้ว มีความเปรี้ยวจากน้ำสลัด ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ คลุกเคล้าเข้ากัน เราใช้นี้ราดเลยนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันก่อนค่ะทุกคน หอมจังเลยอ่ะ ไม่อร่อยก็ไม่เชื่อแล้วนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย เพื่อนดูเนาะ โอ้เยอะมาก ทานหมดไหมเนี่ย จะทำยังไงดีเนาะ ให้เธอบอกรักฉันมา เยอะเรื่อ อ่ะ ก็เป็นผักสลัดอีกนิดนึงนะจ๊ะ ผักสลัด เติมลงไป ครึ่งหนึ่งแล้วกันค่ะเพื่อนๆเนาะ ครึ่งหนึ่ง โอ้โหโอ้โห วันนี้อิ่มถึงเย็นเลย <laughs> พอแล้วผักสลัดแค่นี้ ให้เธอบอกรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอ รู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไง ยังไง โดยไม่ต้องตอบ เพื่อนๆ ราดน้ำยำลงไปเลยนะคะ ว่ารักว่าชอบ ชอบจริง ชอบจริง นี่ ไม่ยาก ไม่ยาก มันอร่อยมากเลยอ่ะ โอ้ย เพื่อนๆ โชว์ก่อน โชว์ก่อน นี่จ้ะ จืดๆ น่าทานไหมคะ แตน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  น่าทานไหมคะเพื่อนๆ จ้า นี่ โอ้โห ข้าวโพด ข้าวโพดนี่แบบสีสดน่าทานมากเลยนี่ ทานกับไส้กรอก โอ้ย ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนนะคะ <laughs> ครบรส อื้อหือ อื้อหือ ใครจะมาทานเป็นเพื่อนเนาะ บรอกโคลีค่ะ เพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องส้มตำเสมอไปเนาะ ก็ได้รสแซ่บ แซ่บ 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 แซ่บหลาย น้ำหนักขึ้น <laughs> เพื่อนๆ ดูสิคะ ทานคนเดียวอะ แค่นี้ไม่พอนะ ทานไข่ต้มด้วย มีไข่ต้มด้วยนะ จ้า สำหรับคลิปนี้เพื่อนพิมขออนุญาตลาไปก่อนนะจ้า บายบาย ตับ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 